ทุกแบรนด์รอคอยการกลับมาในครั้งนี้นะคะ SIAM PARAGON เองเราก็ดีใจมาก สองพันยี่สิบสอง นี้เราจัด ห้า วัน สิบห้า โชว์ ต้องบอกว่าเยอะที่สุดที่เราเคยจัดมา SIAM PARAGON Bangkok International Fashion Week นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด เราต้องการจะสร้างกรุงเทพให้เป็นเมือง Fashion สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากทั้งทางภาครัฐ เอกชน และก็พันธมิตร Create เวทีระดับประเทศนี้ขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มให้กับ Thai Designer ได้โชว์ศักยภาพ รวมถึง International Designer ที่ให้เกียรติมาร่วมงาน
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย Fashion เป็นธุรกิจใหญ่อันดับต้นๆของเมืองไทยเลย การที่จะทำให้ธุรกิจก้าวไกลได้ เราก็ต้องส่งเสริมแบรนด์ไทย จากการประกวดของนักเรียนนักศึกษาคัดเลือกคนที่ชนะมาเปิดร้านที่ Siam Center นานเข้าเราก็มีทำเวทีใหญ่เป็นมาตรฐานสากลจากการร่วมมือระหว่าง Siam Center Siam Discovery และก็ SIAM PARAGON ในการจัด Fashion Week
สิ่งที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาในปีนี้ เรามี Metaverse Space ใครไม่สะดวกที่จะมาชมที่ SIAM PARAGON สามารถดูไลฟ์ได้ สามารถคลิกซื้อสินค้าได้เลยผ่าน ONESIAM SuperApp
ส่วนในด้านของ Siam Center เอง เราก็ได้ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นคัดเลือกผ้าจากแดนอีสานทั้งหมดให้กับนักเรียนและสถาบันต่างๆ ร่วมกันออกแบบ เราจะใช้คอนเซปต์ในปีนี้ว่า Freedom สามารถชมโชว์ในงานนี้พร้อมกันในเวที Siam Center Fashion Visionary Stage ของ Siam Discovery เอง เราจะมีคัดเลือกนำเสนอผลงาน Fashion ที่เป็นแบรนด์ import และ exclusive เฉพาะ Siam Discovery นะฮะ
Fashion industry ในเมืองไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่ง เราเองอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เผยแพร่ความเก่งของ Thai Designer สู่เวทีนานาชาติ เราคือหนึ่งในแรงผลักดันเศรษฐกิจอาจจะเป็นส่วนเล็กๆ แต่ว่าก็เป็นส่วนที่ทำให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไป